ระพิน channel เรื่องราวหลากหลาย ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์แต่ถ้าจะให้แน่ๆอย่าลืมกด Subscribe เลื่อนไปแต่ปุ่มระฆังทุกครั้ง จะมีเสียงแจ้งเตือนเมื่อคลิปใหม่มาเยือนครับท่าน สวัสดีครับท่าน ผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน ที่ ติดตาม ระพิน channel นะครับ อ้าววันนี้ อีตาระพินก็จะได้นำเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อเนี่ยมานำเสนอท่านผู้ฟังกันละ เป็นความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องการ ไปไหว้พระธาตุ ตามปีเกิดของแต่ละบุคคล สำหรับความเชื่ออันนี้ก็เป็นความเชื่อที่ มีมายาวนาน น่าจะหลายร้อยปีแล้ว แล้วก็เป็นการ เล่าขานสืบต่อกันมาเรื่อยๆจนถึง ปัจจุบันนี้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ การไปไหว้พระเจดีย์ก็เท่ากับ ได้ไปไหว้พระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า ซึ่งชาวพุทธก็ทราบกันดีว่า พระพุทธเจ้านี่ทรงไว้ซึ่งความดีสูงสุด รวมทั้งความศักดิ์สิทธิ์ ก็เท่ากับถ้าเราไปไหว้แล้ว ก็จะเรียกสิ่งที่เป็นสิริมงคลมาคุ้มกันตัวเราให้เกิดความเจริญก้าวหน้าณ บัดนี้ครับ เชิญท่านติดตามได้แล้วนะครับว่า เรื่องราวจะเป็นอย่างไร คนไหนควรจะไปไหว้เจดีย์ไหนเชิญครับ ลำดับที่หนึ่งครับ พระธาตุศรีจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ พระธาตุนี้เป็น พระธาตุประจำปีเกิดของผู้ที่เกิด ปีชวด พระธาตุศรีจอมทองตั้งอยู่ในวัดพระธาตุศรีจอมทอง วรมหาวิหาร รูปทรงของ พระธาตุนี่ก็จะเป็นรูปทรงแบบ ศิลปะของล้านนาสกุลช่างเชียงใหม่ ในองค์พระธาตุก็จะ ประดิษฐานพระบรมธาตุส่วนที่เป็น กระดูกพระเศียรของพระพุทธเจ้าเบื้องขวา ไว้ในพระธาตุแห่งนี้ มีความเชื่อกันว่าถ้าคนปีชวดเนี่ย ในขณะนี้ กำลังดวงไม่ค่อยดีทำอะไรรู้สึกติดขัดขัดข้องไปหมด ถ้ามีโอกาส ได้ไปไหว้ก็จะทำให้ ความทุกข์ร้อนเหล่านั้น ค่อยๆน้อยลงและสูญสลายไปในที่สุด หรือว่า คนปีชวดที่กำลังดวงดี อยู่ไปไหว้เนี่ยก็จะทำให้ เสริมดวงให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ไปไหนมาไหนก็จะแคล้วคลาด ปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ลำดับที่สองครับ พระธาตุลำปางหลวง จังหวัดลำปางเป็นพระธาตุประจำปีของผู้ที่เกิดปีฉลูครับ วัดพระธาตุลำปางหลวงเนี่ย ใช้เวลาสร้าง ในปีฉลู แล้วก็มาเสร็จในปีฉลูเช่นกัน สำหรับ องค์พระเจดีย์เนี่ย ที่ฐาน จะเป็นลักษณะ บัวลูกแก้ว และองค์พระเจดีย์ก็จะเป็นลักษณะแบบ ศิลปะของล้านนาเช่นกัน ในองค์พระเจดีย์ ก็จะ ประดิษฐานด้วยพระเกศาของ พระพุทธเจ้ากระดูกพระนราช ก็คือกระดูกหน้าผาก ด้านขวา และ พระบรมธาตุที่เป็นกระดูกของพระศอด้านหน้าด้านหลัง เชื่อกันว่าถ้าคนปีฉลูเนี่ย ได้ไปนมัสการ พระเจดีย์องค์นี้ ในขณะที่กำลังมีทุกข์มีโศกอยู่หรือความติดขัดในเรื่องต่างๆสิ่งเหล่านั้นก็จะค่อยหายไป และถ้าคนที่ดวงดีอยู่แล้วนี่ก็จะยิ่งเป็นการ เสริมดวง ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปครับสำหรับคนปีฉลู ลำดับที่สามครับ พระธาตุช่อแฮจังหวัดแพร่ เป็นพระธาตุ ที่อยู่ในวัดพระธาตุช่อแฮและเป็นพระธาตุสำหรับผู้ที่เกิด ปีขาน สำหรับพระธาตุแห่งนี้เนี่ยนะครับก็จะ เป็นพระธาตุศิลปะแบบ เชียงแสน ภายในพระธาตุนี่ก็จะประดิษฐานด้วยพระเกศาของพระพุทธเจ้า แล้ว พระบรมธาตุที่เป็น ข้อศอกซ้าย อันนี้ก็จะเป็นการ แก้เคล็ดเสริมดวงสำหรับคนปีขานเหมือนกัน ถ้าคนปีขานดวงไม่ดีไปไหว้ ก็จะทำให้สิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงเบาบางและ หายไปในที่สุดเช่นกัน แล้ว ถ้าดวงดีอยู่แล้ว ก็จะเป็นการเสริมสร้างให้ดวงดี ยิ่งยิ่งขึ้นไปได้รับความสำเร็จอย่างงดงามนะครับสำหรับคนปีขาน ลำดับที่สี่ครับ พระธาตุแช่แห้ง จังหวัดน่าน เป็นพระธาตุประจำปีของผู้ที่เกิด ปีเถาะ พระธาตุแช่แห้งที่จังหวัด น่านนี้ องค์พระเจดีย์จะเป็นลักษณะเหมือนรูประฆัง รอบๆองค์พระเจดีย์ก็จะ มีพระเจดีย์องค์เล็กๆที่ ล้อมรอบอยู่สี่องค์ด้วยกัน กล่าวว่า ในพระธาตุแห่งนี้ ได้ประดิษฐานพระเกศาของพระพุทธเจ้าไว้ และ พระบรมธาตุที่ เป็นกระดูกข้อมือซ้ายของพระพุทธเจ้าไว้ กล่าวกันว่าถ้าคนปีเถาะ ได้มีโอกาสไปไหว้ นมัสการพระเจดีย์องค์นี้ จะทำให้ชีวิตสุขสงบ ร่มเย็น พบแต่ความสุข ไปไหนมาไหนก็จะแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง สำหรับคนปีเถาะนะครับ ลำดับที่ห้า เจดีย์พระธาตุ วัดพระสิงห์ครับ สำหรับ เจดีย์พระธาตุ วัดพระสิงห์นี้ ก็ตั้งอยู่ในวัดพระสิงห์วรมหาวิหารนะครับ ก็จะเป็นเจดีย์พระธาตุที่มีศิลปะ หลายอย่างปนกันนะครับ คือจะเป็นศิลปะแบบหริภุญชัยล้านนาและ ลังกานะครับปนกันอยู่ สามลักษณะด้วยกัน ภายในนี่ก็จะ มี พระพุทธรูปที่เป็น พระพุทธรูปแบบเชียงแสนโบราณเลยทีเดียวเป็นศิลปะศิลปะแบบเชียงแสนโบราณ ปางมารวิชัยนั่งขัดสมาธิเพชรอยู่ณวิหารลายคำ เขาบอกว่าถ้าคนปีมะโรงเนี่ยนะครับได้ไป นมัสการ เจดีย์พระธาตุ วัดพระสิงห์ที่จังหวัดเชียงใหม่แห่งนี้แล้วก็ จะทำให้มีสุขภาพแข็งแรง อายุยืนยาวนาน มีความ รุ่งเรืองมีความเจริญ ในหน้าที่การงานเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ มาในลำดับที่หกครับ เจดีย์ศรีมหาโพธิ์ พุทธคยา สำหรับเจดีย์ศรีมหาโพธิ์พุทธคยานี่ก็อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ เป็น พระธาตุสำหรับ คนปีมะเสงครับ พระธาตุแห่งนี้ ก็จะอยู่ในวัด โพธาราม มหาวิหาร ซึ่ง พระเจดีย์แห่งนี้เขาเรียกกันว่า พระเจดีย์เจ็ดยอดเป็นชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งนะครับ พระเจดีย์เจ็ดยอดอยู่ในวัดโพธารามหาวิหารเนี่ย วัดนี้เป็นวัดที่เก่าแก่ผ่านกาลเวลามายาวนานมาก ท่านกล่าวว่าวัดนี้ เคยเป็นวัดที่ใช้สังคายนาพระไตรปิฎกครั้งที่แปด แห่งโลกนี้มาแล้ว ลักษณะของเจดีย์ก็จะเป็นลักษณะ เหมือน วิหารโพธิที่พุทธคยาประเทศอินเดีย สำหรับผู้ที่เกิดปีมะเส็งถ้าได้มา นมัสการพระธาตุองค์นี้ ก็จะทำให้สุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวนานท่านกล่าวว่า คิดสิ่งใด หวังสิ่งใดก็จะได้สมดังใจ ปรารถนาทุกอย่างทุกประการนะครับ ลำดับที่เจ็ดครับ เจดีย์ พระบรมธาตุเจดีย์ จังหวัดตากครับ พระบรมธาตุเจดีย์จังหวัดตากนี่ก็ ตั้งอยู่ณวัด พระบรมธาตุพระครูพิทักษ์ พระบรมธาตุ สำหรับ วัดนี้เนี่ยเดิมไม่ได้ชื่ออย่างนี้นะครับแต่ก่อนนู้น ชื่อว่าวัด พระเจ้าทันใจ แต่ว่าเพิ่งมาเปลี่ยนชื่อวัดภายหลัง เมื่อแต่ก่อนนู้นเนี่ย ที่วัดแห่งนี้เนี่ย มีพระพุทธรูปองค์หนึ่งเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ ชาวบ้านชาวเมืองเนี่ย เวลาเขา เดือดร้อน เรื่องอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็จะไป ขอพร แล้วก็จะ ได้รับผล สมดังใจโดยรวดเร็ว เขาจึงเรียกกันว่าหลวงพ่อทันใจหรือวัดพระเจ้าทันใจเนี่ยแหละครับ พระเจ้าทันใจนี่ก็มีอยู่หลายแห่งนะครับมีอยู่หลายแห่ง แต่ว่าที่นี่เป็นที่เคารพเลื่อมใสมากที่สุดเพราะว่า อาจจะเป็น สิ่งที่ ศักดิ์สิทธิ์อะไรทำนองนั้นนะครับ เขากล่าวกันว่า สำหรับ พระธาตุเจดีย์ แห่ง จังหวัดตากเนี่ยนะครับ ถ้าคนปีมะเมียเนี่ย มีโอกาสได้ไปนมัสการเนี่ย ก็จะทำให้คน ปีมะเมียเนี่ยนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงเลย ไร้โรคาพยาธิทั้งหลาย เบียดเบียน เรียกว่าคนปีมะเมียเนี่ย นอกจากจะไม่เจ็บไข้ได้ป่วยแล้วถ้ามีโอกาสไปนมัสการพระเจดีย์องค์นี้เนี่ย ก็จะ เรียกว่าไม่จนไม่เจ็บพูดตามภาษาชาวบ้าน กันว่างั้นเถอะนะครับ สำหรับวัดแห่งนี้เนี่ยเขาก็จะมีประเพณีขึ้นธาตุเดือนเก้า เป็นประเพณี ของทุกปี ถ้าใครยังไม่เคยไปอยากทราบก็ลองไปเที่ยวในช่วงนั้นดูก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็น สำหรับคนปีมะเมียครับ ในลำดับที่แปด พระธาตุ ดอยสุเทพ จังหวัดเชียงใหม่ เป็นพระธาตุสำหรับ คนปีมะแม่ครับ สำหรับพระธาตุดอยสุเทพนี่ มีประวัติ เล่ากันมาว่า พระธาตุดอยสุเทพเนี่ยแต่ก่อนเป็นวัด สร้างเมื่อสมัย พระเจ้ากือนาซึ่งเป็น กษัตริย์ปกครองเมืองเชียงใหม่อยู่ในขณะนั้น ในขณะนั้น ก็มีพระองค์หนึ่งนะครับท่านชื่อพระมหาสุมนเถระ ก็ฝันไปละครับ ก็ฝันไปว่าที่ศรีสัชนาลัยเนี่ยมี พระบรมสารีริกธาตุอยู่สององค์ด้วยกัน ถูกฝังอยู่ดิน ในที่สุดท่านก็ด้นดั้นเดินทางไปที่ศรีสัชนาลัย ไปตามนิมิตฝัน แล้วก็ไปขุด ปรากฏว่าเจอ พระธาตุที่ฝังอยู่ในดินเนี่ยสององค์จริงๆก็จึงนำพระบรมธาตุมาถวายแก่พระเจ้ากือนา ในที่สุดองค์หนึ่ง ก็ได้ไปประดิษฐานอยู่ที่วัดบุปผาราม อีกองค์หนึ่ง พระเจ้ากือนาซึ่งเป็นกษัตริย์นครเชียงใหม่ใน ยุคนั้น ก็ได้นำไปประดิษฐานที่ ใต้ฐาน พระธาตุดอยสุเทพแห่งนี้ กล่าวกันว่า ถ้าคนปีมะแมเนี่ยมีโอกาสได้ไปนมัสการเนี่ย คิดหวังสิ่งใด ปรารถนาสิ่งใด ก็จะได้สมดังความคิดดังความปรารถนาทุกอย่างทุกประการแต่ขอให้เป็น ความปรารถนาที่ถูกต้องตามทำนองครองธรรมนะครับนี่พระธาตุประจำปีของคนปีมะแม มาในลำดับที่เก้าครับ พระธาตุพนม จังหวัดนครพนมเป็น พระธาตุ ประจำปี วอกนะครับ สำหรับพระธาตุแห่งนี้ รูปทรงของเจดีย์ก็จะเป็น รูปทรงแบบบัวเหลี่ยม รูปทรงแบบบัวเหลี่ยม ภายในเนี่ยนะครับ ก็จะประดิษฐานด้วยพระบรมธาตุที่เป็น กระดูกหน้าอกของ พระพุทธเจ้า ประดิษฐานไว้ ในพระเจดีย์แห่งนี้ กล่าวกันว่า ถ้าผู้ใดได้ไปนมัสการพระธาตุพนมเนี่ย ก็จะทำให้เป็นสิริมงคลแก่ชีวิตอย่างยิ่ง มีอนาคตที่สดใสมากเลยทีเดียว หรือ มีคำพูดกันว่า ถ้าใคร มีความสามารถจะไปไหว้ถึง เจ็ดครั้งโดยกันคือพระธาตุพนมแห่งนี้ เท่ากับเป็นลูกธาตุเมื่อเป็นลูกพระธาตุแล้วเป็นลูกพระธาตุนะครับเป็นลูกพระธาตุเมื่อเป็นลูกพระธาตุแล้วเนี่ยก็จะ มีสิริมงคลมากท่านบอกว่า ชีวิตจะรุ่งเรืองจะเจริญก้าวหน้า ไม่มีวันตกต่ำแต่ประการใดเลย อันนี้ก็เป็นความเชื่อนะครับ สำหรับ พระธาตุพนมเนี่ยนะครับ ก็เคยโค่นหักลงมาเมื่อ พุทธศักราช สองห้าหนึ่งแปด ในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม ต่อมา ประชาชนทั้งหลายก็ได้ช่วยกัน บริจาคเงินทุนต่างๆเพื่อบูรณะซ่อมแซม จนกระทั่งแล้วเสร็จ แล้วในปีพศ สองห้าสองสอง วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมเนี่ย ก็ได้นำ พระบรมธาตุขึ้นประดิษฐานให้ ประชาชนได้กราบไหว้ดังเดิมนะครับ มาในลำดับที่สิบครับ พระธาตุหริภุญชัย จังหวัดลำพูนนะครับ เป็น พระธาตุประจำปีผู้ที่เกิดปีระกา สำหรับ พระธาตุหริภุญชัย เป็นพระธาตุ อยู่ในวัด พระธาตุหริภุญชัย วัดนี้สร้างเมื่อสมัย พระเจ้าอาทิตยราช ผู้ครองนครหริภุญชัยในยุคนั้นแหละครับ ในวัดนี้ก็จะเป็น ลักษณะการก่อสร้าง แบบ ลักษณะ ศิลปะแบบล้านนา ส่วนพระเจดีย์นี้ก็จะเป็นสีทองเหลืองอลาม สวยสดงดงามมากเลยทีเดียวนะครับ ในพระเจดีย์นี่ ก็จะมีพระเกศาประดิษฐานอยู่ และส่วนที่เป็น พระบรมธาตุก็ได้แก่กระดูกกระหม่อมกระดูกหน้าอก แล้วก็ กระดูกนิ้วมือ ท่านกล่าวว่านอกจากนั้นเนี่ยยังมี พระธาตุย่อยๆอีกหนึ่งบาทพระเลยทีเดียวนะครับ ที่นี่จะมีพระธาตุรวมกันอยู่มากพระบรมธาตุรวมกันอยู่มาก วัดแห่งนี้เนี่ยนะครับ ถือได้ว่าเป็น ปูชนียสถานที่ สำคัญเป็นอย่างยิ่ง ของชาวเหนือ และเป็นมิ่งขวัญของชาว ลำพูน ถ้าผู้ใด ได้ไปนมัสการหรือว่าคนที่ เกิดปีระกาไปนมัสการเนี่ย เขาบอก จะเกิด สิริมงคลแก่ชีวิตเป็นอย่างยิ่ง จะคิดจะทำอะไรจะเกิดความรุ่งเรืองความสำเร็จ ความก้าวหน้า ไม่มีอุปสรรคใดๆมา เบียดบัง เป็นสิริมงคลที่ทำให้ไม่ เจ็บไข้ได้ป่วย จะไม่มีโรคาพยาธิมาเบียดเบียนนะครับอันนี้ ลำดับที่สิบ พระธาตุหริภุญชัยเป็นพระธาตุสำหรับคนปีละกา ลำดับที่สิบเอ็ดครับ พระธาตุ เกศแก้ว จุฬามณีครับ จังหวัดเชียงใหม่เช่นกันเป็นพระธาตุประจำปีผู้ที่เกิดปีจอ พระธาตุเกศแก้วจุฬามณีเนี่ย เป็น ลักษณะ ศิลปะของลังกาผสมล้านนา ภายในองค์พระธาตุก็จะประดิษฐานพระ ทัน ต จะประดิษฐานพระทันตธาตุของพระพุทธเจ้านะครับ ก็คือฟันเนี่ยแหละครับพระทันตธาตุของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะ ไว้ในองค์ พระเจดีย์ ตามตำรา ทาง พระพุทธศาสนากล่าวไว้ว่า พระธาตุเกศแก้วจุฬามณีที่แท้จริงเนี่ยอยู่ในสวงสวรรค์ เป็นที่กราบไหว้ของเหล่าเทวดาซึ่งทำให้ เหล่ามนุษย์เนี่ยอาจจะ ไม่สามารถจะไป กราบไหว้บูชาได้นะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ พระเจดีย์ที่ วัดเกตการามเนี่ย หรือว่าถ้าใครที่ได้ไปกราบไหว้ พระธาตุที่วัดเกตการามเนี่ยนะครับก็ จะเสมอเหมือน ได้ไป นมัสการ พระ ธาตุเกศแก้วจุฬามณีบนสวงสวรรค์เช่นกัน กล่าวคือว่า จะทำให้มีความสุข จะทำให้ มีตำแหน่งหน้าที่การงานสูงส่ง หรือประกอบธุรกิจอันใดก็ตาม ค้าขายก็ดีจะได้รับความสำเร็จอย่างสูงส่งครับ มาในลำดับที่ สิบสองครับ จะเป็นพระธาตุ ดอยตุงจังหวัดเชียงราย เป็นพระธาตุประจำปีสำหรับคนที่เกิด ปีกุลอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะครับ พระธาตุแห่งนี้สร้างเมื่อสมัย พระเจ้าอุชุตราช เป็น ผู้ครอง นครโยนกนาคพันธ์ ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็คือ อำเภอ แม่จัน ในจังหวัดเชียงรายนะครับ สำหรับ วัดพระธาตุดอย ดอยตุงเนี่ยก็จะมีพระธาตุอยู่อ่า สององค์ด้วยกัน กล่าวไว้ว่าได้บรรจุ พระบรมธาตุซึ่งเป็นกระดูกไหปลาร้า ของพระพุทธเจ้า ไว้ณที่แห่งนั้น ในเจดีย์นะครับ ทีนี้ก็อาจจะมีข้อสงสัยว่าทำไมถึงมีเจดีย์อยู่สอง องค์ด้วยกัน กล่าวคือว่าวัดแห่งนี้เนี่ยนะครับ เป็นวัดที่ ต้นวงของกษัตริย์ เมืองเชียงใหม่เกิดพอดี ที่สร้างวัดแห่งนี้เป็นปีเกิดพอดี คือสององค์นั้นก็คือปู่เจ้าลาวจกและพ่อขุนมังรายเนี่ยเกิดในปีกุล พร้อมกัน จึงเชื่อว่าเป็นพระธาตุสำหรับคนปีกุล และมี พระธาตุ พระเจดีย์ถึงสององค์ด้วยกันนะครับ เขาบอกว่า ถ้าผู้ที่เกิดปีกุลเนี่ยมีโอกาสได้ไปนมัสการพระธาตุดอยตุงเนี่ย ชีวิตนี่มักจะมีคน อุปถัมภ์ มีคนช่วยเหลืออยู่เสมอ ให้ได้รับความสำเร็จในหน้าที่การงาน ในอาชีพต่างๆที่ประกอบอยู่คือเรียกว่า ถ้าไปไหว้หรือนมัสการเจดีย์แห่งนี้แล้ว มักจะไม่ขาดคนอุปถัมภ์ครับ นี่แหละครับ ก็ผ่านพ้นไปครับก็เป็นเรื่องของความเชื่อ ในการไป นมัสการเจดีย์ต่างๆถึง สิบสององค์ด้วยกันตามปีเกิดของแต่ละบุคคลนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังกันก็ขอสรุปอีกทีหนึ่งว่านะครับคลิปนี้ ก็เป็นคลิปที่ นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อ ส่วนบุคคล ถ้าเชื่อแล้วทำให้เกิดกำลังใจ และรู้สึกว่าเป็นสิริมงคลก็ทำไปเถอะครับ ความเชื่อเหล่านี้อาจจะไม่มีใครพิสูจน์ได้อาจจะเป็นประสบการณ์ด้วยตัวของ ท่านเองนะครับ สำหรับวันนี้อ้าวก็ต้อง ขอลาท่านทั้งหลายไปก่อนนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง ขอให้ท่านทั้งหลายมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าจนอย่าเจ็บนะครับแบบภาษาชาวบ้านให้ร่ำให้รวยกันทุกคนครับโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ